ลิงสองเอาอะไรเอาวนวนเร็วๆเอาอะไร C อ่ะ C หนึ่งลิงสองเอาอะไร C C เล็ก C ใหญ่ เดี๋ยวดูข้างเราก่อนว่ามีตัวทำแต้มเปล่า C เหรอเดี๋ยวดูก่อนได้เล่น C เล็ก C ใหญ่ ข้างเรา main ทำแต้มหรือเปล่าวะลิงสอง เอาไงลิงสองพิมพ์อยู่คนเดียวลิงสองอยากเห็นลำอ่าลิงสองลิงสอง อ่าขอมาขอมา เดี๋ยวดูเขาก่อนนะเขาเล่นลายเดี๋ยวเป็น C กับลิงสองแล้วนะ
のナンバーワンルーキーだ。
โชว์เล่นเล่นมา สองพันสี่ร้อย เกมแต่เกมที่ถอด rune C C ไม่ได้เด็กคนที่สองเขาไม่ใช่ main ทำแต้มอ่ะก็เลยเล่น C ให้ไม่ได้เดี๋ยวเจอ main ทำแต้มเดี๋ยวเล่น C ให้ครับเดี๋ยวขออนุญาตถอด rune แล้วกัน เดี๋ยวตอนไปเล่นจริงลืมใส่ rune ทุกตัว อ่ะอันนี้เป็นลิงนะครับเป็นคิโยตะร่างสองคิโยตะ ultra นะครับถอด rune นะ เดี๋ยวเดี๋ยว center เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรอเจอ main ทำแต้มเดี๋ยวเล่น center ให้ โคเซกโคเซกยังอยู่ปะโคเซก rank อะไรแล้วครับโคเซกเล่นกับพี่ได้ปะเอสโคล่าโนแดนไอ้นี่มัน มัน silver ปลอมนี่หว่า ไอโนแดนนี่มันอดีตสุดยอดสแลมเนี่ยกลับมาเล่นแล้วเหรอโนแดน โคเซก rank อะไรแล้วครับ เล่นกับพี่ได้ปะ ฮานาสองเลยพี่ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เล่นซีก่อนเดี๋ยวกดให้ เย็นได้เย็นครับเอ้ยโนแดนกลับมาเล่นแล้วเหรอพี่พี่ไม่เจอนายนานมากแล้วว่ะพี่ rune ศูนย์โนแดนไม่ต้องตื่นเต้นอ่อนให้พี่ด้วย โล่งๆเน้นๆไป โอเคฮะ rune ไม่มี ไม่เจ็บอึดเออสวย
俺に集めろ。
ซัดไปอีกลูกโล่งสองลูกลงร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับไพ่สองอ๋อไพ่สองแล้วเหรอเจอห้องเปล่าโล่งหมด <laughs> เฮ้ยโอ้โห เจอฮาคิราชันโอ้ rune ไม่ต้อง rebound ได้ด้วยว่ะ <laughs> rune ศูนย์เหรอ เหรอ rune ศูนย์ rebound ได้
俺に集めろ。
ไกลแปดเมตร
どうだ、
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้เล่นลิงมาสามวันละสามสี่วันแล้วประมาณนี้
また決めたぜ。
นี่รู้หนึ่งเหรออุ้ยโดนสกรีนอุ้ย
上等だ。
steal อุ้ย แป๊บออกมาทำไม
どうだ、また決めたぜ。
ไหนได้กล่องลูกบาสเหรอพี่ยังไม่ได้เลยครับ จ้วงเฮ้ย ออกมากี่จะเปลี่ยนเหรอ
バスケットが好きなんだ。
อ๋อเขาจะเปลี่ยนตัวประกบมั้งถ้างั้นอ่ะเปลี่ยนป้องกันไปเลยเออเดี๋ยวพี่ไปปิดให้ ฟับส่งส่ง
恐ろしいやつ。俺に集めろ。
ปาบอลมือฝ่ายตรงข้าม
ナイスパス。
上等だ。
คนล้มเราต้องยิงไม่มีรูนอะไรเลยนะ
どうだ、また決めたぜ。
ลูกเขาว่าล้มด้วยฮะอันเนี้ย ดีแล้วโนแดน ไปมือเลยครับตบได้ฮะตบปกติเลยไม่มีรูนนะครับ
俺に集めろ。
แฟบโดนพี่ อ่อนให้พี่หน่อยโนแดน ไม่ต้องเมมมากสวยฮะ
上等だ。
อุ้ยเกินไป ติด passive กัน steal อีก เออ
俺に集めろ。
เฮ้ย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 อ้วนเอาเรื่องว่ะอ้วนดังว่ะ เลี้ยงล้มบ่อยว่ะมากิมี rune อีกเหรอเต็มมือเลยฮะ ขออนุญาตถอด rune แล้วเมม
全力でお前らを倒す。
จ้วงจ้วง หยอดดมคกด้วยว่ะไม่ลง เขาไม่เล่นแล้วว่ะ จ้วงติด passive เว้ย จ้วงจ้วงจ้วงเคลื่อนที่ด้วยการจ้วง <laughs> โอ้ไอ้แล้วมันมี rune ป่ะวะ
上等だ。
ยิงโล่งไม่ลงฮะ rune ไม่ต้องฮะตบทุกดอก โอ้โห
入った。
ยืนโคตรข้างหน้าเขาเลยอ่ะกดตบไม่ขึ้นรบกวนด้วยขึ้นตำแหน่งไม่ถูกต้อง
どんどんボール回していくぞ。俺に集めろ。
แป๊บ
俺に集めろ。
ตรึง
絶対勝つ。
stack นับไม่ได้นะไม่มี rune โอ้ตำแหน่งไม่ถูกต้อง พี่เองพี่เอง <laughs> เดี๋ยวผมแบกเอง rebound ด้วย ตูม กลายเป็นโกโก้ขัน เดี๋ยวไปเก็บใหม่ก็ได้โนเดอันไหนเล่นเก่งจะตายแรงนี้แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว พี่ทดสอบไอ้นี่อยู่ทดสอบว่าถ้าไม่มี rune แล้วมันจะมีผลกระทบกับตัวละครจริงไหมหรือมันสำคัญมากขนาดไหน พี่ก็เลยตั้งใจเล่น
どんどんボール回していくぞ。俺に集めろ。
มุด สวัสดีครับบีโกเก้นฝึกงานเป็นไงบ้างครับ รบกวนทั้งสนาม
リバウンド桜木。
ผมจะตามทุกคนไปสามแต้มเลยเหรอเฮ้ย เกินไป
リバウンド
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ด้วยจ้วงจ้วง
桜木。
ถอยออกแบบเท่ๆ เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่เท่ฟับ ฟับ ฟับ โคตรเท่โคตรอันตราย
また決めたぜ。
โดนพี่ ตบ
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
มากี่โซยัดยัดให้ด้วยว่ะแต่ไม่โดน โล่งไม่ยิง เพราะเราจะเลี้ยง
上等だ。
ฟับ
俺に集めろ。
ฟับลูก stack ไม่แม่นจริงลูก stack นับไม่ได้ฮะต้องต้องเป็นลูก stack ที่แบบว่าเกือบจะโล่งอะไรเงี้ย แบงค์ แบงค์เล่นอะไรอยู่
バスケットが好きなんだ。
ถึงตีสองทุกวันเลย
俺に集めろ。
ดีแล้วฮะทำงานต้องเหนื่อยครับถ้าทำงานแล้วไม่เหนื่อยแสดงว่าไม่ใช่งาน ต้องเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยต้องหางานที่มันเหนื่อยนะมันถึงจะสนุกแล้วก็มีความท้าทายกันในชีวิตล้มยับเลยฮะเออลงไม่ลงด้วยยิงลงยิงติดรบกวนไม่ลงไม่พออันนี้ลงไม่ลงหนักไปป่ะวะ หลายลูกนะติวแต่ steal ดีจริง ไม่เจ็บไม่เจ็บอึด
俺に集めろ。
Layup โชว์ท่ายากไป ถอด rune ล้มบ่อยดีใส่ rune ก็ล้มแบบนี้ครับ ถ้าเลี้ยงเป็นมันจะมีจังหวะเลี้ยงให้ล้มอยู่
まぐれがあるか。
เลี้ยงแล้วเพิ่มโอกาสในการล้มอะครับ
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
เล่นกับพี่บอยหน่อยครับบอยซิกเที่ยวยังไม่กลับเลยมั้งวันนี้วันอะไรอะบอยยังไม่กลับเลยมั้งยังไปเที่ยวอยู่เลย
どんどんボール回していくぞ。
คิดถึงบอยบอยไม่ค่อยได้เล่นเกมเนี้ย เล่นกับบอยมันดี เน้นส่งบอลกันทั้งทีม <laughs> โนแดนก็แบกไม่ไหว ถอดรูนแล้วเล่นมิจจี้ดูครับแล้วพี่จะรู้ว่าโคตรมั่นมิจจี้ร่างไหนเล่นเล่นไปแล้วไงมิจจี้สองไงถอดรูนเมื่อกี้ มากิรูนตันเลี้ยงไงก็ไม่ล้ม อ่ะมันขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ตัวละครด้วยครับอย่างคิวตะร่างสองเนี่ยตัวละครมันอ่ะมีท่าเลี้ยงและเพิ่มโอตอัตราการล้มของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับใครเล่นตัวละครอะไรต้องศึกษาพรสวรรค์ก่อนว่าต้องเลี้ยงยังไงท่าไหนที่มันบวกเอ่อการทำให้ฝ่ายตรงข้ามล้มมากขึ้นหรืออย่างพี่เล่นเนี่ยพี่จะกดเอ่อเลี้ยงบุกธรรมดาก่อนหนึ่งครั้งแล้วค่อยใช้ skill ด้วยนะอัตราการเลี้ยงล้มมันก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทุกๆครั้งที่กด skill เลี้ยงปกติแล้วก็กดเลี้ยงด้วยใช้ skill นะครับมันก็เลยมีโอกาสในการล้มเยอะขึ้นถ้าไปเจอตัวละครที่มันล้มง่ายอยู่แล้วหรือว่าล้มไม่ยากเนี่ยส่วนใหญ่จะล้มตลอดครับถ้าเล่นลิงสองนะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel